สวัสดีครับ ผมพีทนะครับจากช่องตามผมลงทุนคริปโตนะครับ วันนี้ก็พบกันในหัวข้อเทคนิควิเคราะห์กราฟประจำวันจะมาวิเคราะห์ ในส่วนของตัวเลขของ Bitcoin หรือว่า บี ที ซี นะว่ามีมุมมองสถานะคลื่นอะไรบ้างรวมถึงไอเดียในการเทรดของวันนี้นะครับก็เช่นเคยครับ ใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับในส่วนของราคาของตัว Bitcoin ก็ sideway อยู่ตรงโซนนี้มาสักพักครับหลังจากที่มีการย่อตัวลงมาแรงๆเดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดตกันต่อว่า มุมมองการเทรดเป็นแบบไหนนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ามาอยู่ในกลุ่มเทรดด้วยกัน สามารถเลื่อนมาที่ด้านล่างของจอนะครับ เลื่อนมาที่ด้านล่างจะมีในส่วนของตัว ไลน์กลุ่มพูดคุยแผนนะเลื่อนมาที่ด้านล่างจะมีตรงนี้ครับ ไลน์กลุ่มพูดคุยแผนจะมีการอัปเดตพูดคุยแผนของคริปโตแล้วก็ทองคำนะใครที่อยากได้มุมมองการเทรด ของคริปโตแล้วก็ทองคำทั้งสถานะคลื่นไอเดียในการเทรดแบบเนี้ย ก็ลองทักเข้ามาสอบถามเงื่อนไขเพิ่มเติมได้ ตรงนี้ก็คือฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่เกิดว่ามีบัญชีกับทาง Exness อยู่แล้วอยากจะย้ายเข้ามาอยู่ในกลุ่มด้วยกัน ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ก็ แจ้งแจ้งทักแชทไปยัง Exness ครับแจ้งย้ายผู้ดูแลมาที่หมายเลข หนึ่งหนึ่งหกสามหนึ่งสามแปดสาม ได้เลยนะไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นลองเทรดคริปโตหรือว่าทองคำอยากเรียนรู้อยากเริ่มต้นลองเทรดเทรดเทรดตลาดหุ้นไทยอยู่อยากจะลองมาเล่นตลาดต่างประเทศดูอยากเล่นทองคำแท่งอยู่อยากจะลองเทรดทองคำที่เป็น ตัวสัญญา ซี เอฟ ดี ดูว่า มันมีความน่าสนใจแบบไหนเพราะหนึ่งก็คืออย่างที่ผมบอกก็คือ ใช้หลักประกันน้อยกว่านะครับแล้วก็เล่นได้ค่อนข้างเรียลไทม์ นะครับ ก็คลิกลิงก์ลงทะเบียนตรงนี้ได้เลยนะครับลงทะเบียนตรงนี้ได้เลย ในส่วนของใครที่สนใจอัปเดตมุมมองของแต่ละคลื่นของเหรียญต่างๆก็ลองไปย้อนดูได้นะครับจากคลิปพวกนี้จะมีการแชร์มุมมองแบบละเอียดให้นะครับอัปเดตล่าสุดก็คือของตัว Bitkub นะครับ ทีนี้ กลับมาที่แผนของตัว Bitcoin วันนี้กัน แล้วกลับมาที่ภาพของ Time Frame Month นะครับตอนนี้เราอยู่ใน segment ของชุดนี้นะครับซึ่งเรามองว่าตรงนี้ อาจจะเป็นเป็นรอบของการ rebound ของ cycle ใหม่แต่ถามว่ามันจะเป็น cycle ของขาลงอีกสักขาหนึ่งได้ไหมได้อยู่นะอันนี้คือข้อควรระวังนะ ข้อควรระวังก็เพราะว่า trend trend เนี่ยมันยังสามารถที่จะลงต่อมี new low ได้อยู่ยังไม่ยังไม่ได้บ่งบอกชัดเจนนะว่าจะกลับตัวเป็นขาขึ้นแต่ตอนเนี้ยแค่มีโอกาสใช้ความมีโอกาสประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เราดูจากอะไรบ้างก็คือหนึ่งแรงซื้อสองก็คือขนาด size degree เนี่ยมีความบ่งบอกแล้วว่า เทรนขาลงชุดนี้อาจจะจบตรงนี้อาจจะเป็นคนละ cycle ซึ่งอาจจะเป็น cycle ของการ rebound เพื่อลงต่อหรืออาจจะเป็นการขึ้นของรอบ cycle ใหม่เลยก็ได้ครับอันนี้เป็นภาพใหญ่ ทีนี้สิ่งที่เรามาโฟกัสกันในตอนนี้คือเทรนชุดนี้ ซึ่งไอเดียเดิมที่เราตามก็คือเรามองว่าตัวนี้เป็นหนึ่ง segment สอง segment สาม segment ตรงนี้จะเป็น segment ที่สี่เราก็เลยตามขา C ของ segment ที่สี่เพื่อลุ้น segment ที่ห้ามุมมองเนี้ย ยังเป็นไปได้อยู่นะเพราะว่า เทรนขาขึ้นเนี่ยก็ยังไม่ได้เสียทรงอะไรมากนะ อย่างน้อยถ้าจะเสียทรงจริงผมมองว่าหลุด สองหมื่นสี่พันแปดร้อย เนี่ยอาจจะเสียทรงได้ แต่ก็ยังไม่ได้เลวร้ายมากนะ เพราะว่ามันก็ยังต้องหลุดไปจนถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย อันนี้จะเป็นการ confirm จริงว่า มุมมองที่เรามองว่าจะเป็น segment ที่สี่ไม่ใช่แล้ว เพราะว่าสี่ไม่ควรหลุดฐานสองใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือเงื่อนไข แต่สิ่งที่เรา จำเป็นต้องรอขนาดนั้นไหมไม่จำเป็นนะครับ เราก็ขอแค่ตามเทรนชุดนี้ว่าโครงสร้างย่อยมันมีโอกาสครบ loop ครบ cycle หรือเปล่า ถ้าครบก็มีโอกาสที่จะจบนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะบอก ในส่วนของเทรนชุดนี้ อันนี้คือไอเดียที่หนึ่งก็คือเราตาม segment ที่สี่เพื่อขึ้น segment ที่ห้า กับไอเดียที่สองก็คือเรามองว่าเทรนชุดนี้จบไปแล้วหนึ่งชุด ตัวนี้เป็นอีก cycle หนึ่งก็คือตัวนี้เป็นหนึ่ง segment ตัวนี้จะเป็น segment ที่สองเพื่อขึ้น segment ที่สามหรือเปล่าหรืออาจจะเป็น A ย่อ B เพื่อขึ้น C อันนี้ก็คืออีกหนึ่งไอเดียอ่ะพูดภาพกว้างๆไว้ประมาณนี้ก่อน ทีนี้เรามาตามเทรนขาลงชุดนี้อีกรอบหนึ่ง ก็คือตอนนี้จุดเริ่มต้นอยู่ที่ราคา high ที่สามหนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้านะครับ แล้วก็ราคาเริ่มมีการลงมา เดือนนี้ถ้าปิดได้ถือว่าเดือนหน้านี่อันตรายนะครับ ถ้ามีโอกาสที่จะพักตัวลงต่อได้ แต่ก็ เราก็อาจจะเห็นได้ว่าเดือนนี้ปิดแดงแต่เดือนหน้าอาจจะปิดเขียวขึ้นมาแบบนี้ก็ได้ทำให้โมเมนตัมขาขึ้นอาจจะกลับมาเนี่ยแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน เพราะนั้นเดี๋ยวเรามาโฟกัสชุดนี้ก่อน เรา drop ไปดู time frame week ครับ พอเรา drop มาดู time frame week เนี่ย เราเห็นโครงสร้างของราคาเนี่ยเริ่มมีการปรับตัวลงมา ผมก็เลยมองว่าตรงเนี้ย น่าจะเป็น segment ที่หนึ่งแล้วเราตาม segment ที่สองตรงเนี้ยน่าจะเป็น segment ที่สาม ตอนเนี้ย อ่าถ้าเราตามชุดที่เป็นขา C ใช่ไหม ตรงนี้เรามองว่าเป็น segment ที่สี่ใช่ไหม segment ที่หนึ่ง segment ที่สอง segment ที่สาม segment ที่สี่ เพื่อจบนี้เพื่อขึ้นห้าใช่ไหมถ้าเราดูจากโครงสร้างย่อยตรงนี้เป็นขา A ตรงนี้คือขา B ใช่ไหมตรงนี้คือขา C ขา C เรานึกถึงอะไรครับรหัสห้าใช่ไหมนึกถึง impulse ก่อน ถ้าเรานึกถึง impulse ตัวนี้อาจจะเป็นขึ้นหนึ่งปรับขึ้นสองแล้วตัวนี้จะเป็นขึ้นสาม นะครับขึ้นสามนับ logic ของมันก็ค่อนข้างใช่นะเหลือลองเช็คดูว่าเป็นคลื่นขยายไหมกับการ retest ในเรื่องของการเก็บของนะครับแล้วตรงนี้อาจจะเป็น segment ที่สี่เพื่อลง segment ที่ห้าไหม หรือว่า หรือว่าชุดนี้อาจจะลงเป็น none ก็คืออาจจะเป็นแค่ x แล้วก็ลง A B C ชุดหนึ่งอันนี้ก็ลงค่อนข้างโหดเลย แต่เดี๋ยวก่อนอื่นเบื้องต้นเนี่ยเอาแค่ segment ที่สี่ลง segment ที่ห้าก่อน หรือว่า จะเป็นการปรับแค่ A B C แล้วจบ ชุดนี้ ซึ่งถ้าใครตามขา C ผมมองว่า logic ถ้าเราไปเชื่อมกับโครงสร้างในภาพใหญ่ มันก็ควรจะมีอีกสักหนึ่งขานะ คืออีกสักหนึ่งชุดเนี่ย นะครับ แต่อย่างที่ผมบอกว่าถ้าเกิดว่า มุมมองของอันนี้จะผิดก็จะเมื่อไซส์ตัวนี้มีความใหญ่มาเทียบกับชุดนี้ กับโครงสร้างของการแรงซื้อมีแรงซื้อกลับมาก ผมมองว่าถ้าไป overlap หัวหนึ่งเนี่ยโอกาสที่จะจบเนี่ยมีค่อนข้างสูง แต่ณตอนนี้เรายังไม่เห็นสัญญาณแบบนั้นนะครับ ที่บ่งบอกว่า segment ขาลงเนี่ยมีโอกาสจบ เพราะฉะนั้นสรุปไปว่าภาพระยะกลางเนี่ยขาลงของ Bitcoin ก็ยังได้เปรียบนะครับ ภาพระยะสั้นอาจจะมีการเด้งหรือ rebound ได้ นะครับ จนกว่าจะเห็นแรงซื้อชัดๆ หรือโครงสร้างภายในมันมีการแสดงโครงสร้างย่อยที่ครบ loop นะครับ หรืออีกอีกถ้าอีกมุมมองหนึ่งถ้าตรงนี้เป็น A triangle เนี่ยโอเคอาจจะอาจจะจบแบบนี้ได้อยู่นะครับ แต่ตอนนี้ดูถ้าเราดูจากโครงสร้างภายในผมมองว่า ส่วนตัวนะมองว่ายังไม่จบ อาจจะเป็น segment ที่สี่ไปลง segment ที่ห้านะครับ บวกกับถ้าแรงซื้อชุดเนี้ยเราวัดกับ segment ที่สองเนี่ยแล้วมีแรงซื้อกลับไม่ถึง สามสิบแปดจุดสอง เนี่ยโอเคค่อนข้างชัดเจนเลยว่ามีโอกาส แต่ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องไปดูโครงสร้างภายในอีกครั้งหนึ่งนะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน โดยประมาณอ่ะเราดับไปดู time frame day ครับพอเราดับมาดู time frame day เราเห็นโครงสร้างของราคาชุดนี้นะครับ ราคามีแรงซื้อกลับประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งชุด ถ้าเรามองว่าตรงนี้คือ segment ที่หนึ่ง segment ที่สองลง segment ที่สามอันนี้เป็นในรูปแบบของของ flat ได้อยู่นะเนี่ย A B C เนี่ยครับเป็นหนึ่งเป็นสองแล้วตรงนี้วิ่งลงขึ้นสามใช่ไหมแล้วตรงโครงสร้างของชุดนี้ แต่ตรงเนี้ยผมไซส์ของตรงเนี้ยมันมีความมีความใหญ่อ่าเดี๋ยวนะมันก้ำกึ่งอยู่ A น้อย B น้อยไซส์มันมีความพอๆกันนะแต่ถ้าเราตามตอนเนี้ยเบื้องต้นเนี่ยตอนนี้เราเห็นแล้วว่าตอนนี้มีหนึ่ง segment สอง segment อันนี้เป็น segment ที่สามซึ่งดูจากสายตาก็น่าจะเป็น impulse นะครับลงด้วยความเร็วแรงและชันนะครับกับโครงสร้างในภาพใหญ่เนี่ยแล้วก็เกิน สองจุดแปด นะครับเกินไปแล้วแล้วก็มันมีความชันค่อนข้างเยอะนะครับเป็นความมีความเป็นเทรนที่ดีนะครับแต่แต่สามที่มีความแรงขนาดนี้แล้วถ้าเกิดสี่ปรับลึกเนี่ยระวังห้า fail ได้นะครับห้า failure ได้ถ้าเราดูมุมมองแบบนี้นะครับอ่ะตอนนี้เดี๋ยวเรามาตาม segment ที่สี่ครับถ้าสี่อย่างที่ผมบอกเบื้องต้นเราวัดสองจบตรงนี้ใช่ไหมของโครงสร้างย่อยเนี่ยสี่ถ้ามาไม่เกิน สองหมื่นหกพันเก้าร้อย ถึง สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย เนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวเพื่อลงต่อลง segment ที่ห้าสูงมากนะครับอ่ะอันนี้จะเป็นโซนแนวต้านสำคัญที่เราให้ criteria ไว้ถ้าไม่ผ่านนี่มีโอกาสที่จะลงต่อและ size degree ก็เทียบกับอ่าก้อนนี้นะครับก้อนนี้ก็ในระยะเวลาที่ใกล้เคียงกันนะครับผมมองว่าตรงนี้ใช้เวลาประมาณสี่วันใช่ไหม สี่ห้า วัน ตรงนี้ก็อาจจะประมาณ สี่ถึงห้า วัน ก็ประมาณวันสองวันเนี้ยน่าน่าจะจบชุดเนี้ยของสี่นะ ถ้าถ้าจะเป็นสี่เพื่อลงห้าเนี่ยก็คือไม่ควรใช้เวลานานมากนะครับ อย่าหรือว่าถ้าใช้เวลาก็ไม่ควรใหญ่กว่าดีกรีหลักตรงนี้นะครับดีกรีหลักตรงนี้ ที่จะลงต่อ ถ้าใหญ่เนี่ยมันมีโอกาสที่จะมองบอกว่า segment เนี่ยอาจจะเป็นคนละชุดกันนะครับ ซึ่งสามารถอาจจะเป็น A B C ที่จบไปแล้วนะครับ อันนี้อาจจะเป็น X A B C เพราะฉะนั้นยังเป็นโครงสร้างอื่นเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันเอาเบื้องต้นเอาประมาณนี้ก่อนก็คือเราอาจจะตามเป็นตัวนี้เป็นคลื่นหนึ่งตัวนี้เป็นคลื่นสองใช่ไหมตัวนี้คือ สาม เอ็กซ์ ในภาพใหญ่ อยู่ที่ว่า สาม เอ็กซ์ จบหรือยัง แล้วในในโครงสร้างของ สาม เอ็กซ์ เราอาจจะเจอคลื่นย่อยคือคลื่นหนึ่งน้อยสองน้อย สาม เอ็กซ์ น้อย แล้วอาจจะมีการดีดของสี่น้อย เพื่อลงห้าน้อย เพื่อให้จบ สาม เอ็กซ์ ตรงนี้ก็ได้ หมายความว่าคลื่นสามอาจจะยังไม่จบก็ได้นะครับ มีสองไอเดียถ้าสามจบอย่างที่ผมบอก ข้อควรระวังของตรงนี้คือระวังสามจบ แล้วอาจจะเจอการ rebound ของสี่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเจอวางแผนในการเทรดตรงนี้คือขา sell ต้องระมัดระวังนะครับอ่ะทีนี้เรา drop มาดูโครงสร้างของ segment ที่สี่นะครับ time frame สี่ชั่วโมง พอเรา drop มาดู time frame สี่ชั่วโมง เราจะเห็นโครงสร้างของราคาเนี่ย ตรงนี้มันเหมือนเป็นไส้ error นะ ผมมองว่าตรงเนี้ยน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นก็คือตรงนี้ เพราะการกลับตัวจะต้องมีแท่งแดงและมีแท่งมีแท่งเขียวและมีแท่งแท่งกลับตัวคือมีเขียว เปลี่ยนจากแดงเป็นเขียวนะครับ ตรงนี้มันแดงมาแล้วนี้เปลี่ยนเป็นเขียวแล้วก็ราคาไม่ได้หลุด low นี้ จุดเริ่มต้นก็อาจจะอยู่ที่ชุดนี้ ตรงนี้อาจจะเห็นแล้วว่าราคาเนี่ยอาจจะมีการเริ่มเริ่ม rebound ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นของขาสี่ซึ่งอาจจะเป็นหนึ่ง segment สอง segment แล้วอาจจะมี segment ที่สามไปหาตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้ยังยืนอยู่ได้นะครับ ฝั่งใครที่รับความเสี่ยงอาจจะหาจังหวะในการเล่นหน้า buy หรือว่าหน้า long เพื่อไปลุ้น target high เดิมหรือโซนโซนนี้ได้ เพื่อลุ้นเป็นอ่าสี่เพื่อลงต่อห้าอ่าส่วนตัวมองแบบนี้นะครับสำหรับใครที่รับความเสี่ยงได้อ่า bet ในการเข้าได้เลย หรืออาจจะรอย่อมาที่โซนก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมีโซนรับให้เรา drop มาดูหนึ่งชั่วโมงครับพอเรา drop มาดูหนึ่งชั่วโมงเห็นราคาเริ่มมีความ sideway นะครับ ซึ่งตรงนี้อย่างที่ผมบอกอาจจะเป็นขา A ขา B และอาจจะมีขา C เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเรารับความเสี่ยงได้นะเบื้องต้นของราคาของ Bitcoin ถ้าราคาใครจะเข้าตรงนี้เลย หรือรอราคาย่อมานะครับ ย่อมาที่โซนนี้ แนวรับแรกนะ สองหมื่นห้าพัน อาจตีสัก สองหมื่นห้าพันแปดร้อย ถึง สองหมื่นห้าพันสี่ร้อย หาจังหวะในการเล่นหน้า buy หรือว่าหน้า long นะไม่เงื่อนไขคือไม่ควรหลุด low นี้ นี่อาจจะมามาเคลียร์ได้ หรืออาจจะเอาตรงนี้ก็ได้นะไม่ควรหลุด นะครับ จุดเริ่มต้นของขาที่สี่ ยกเว้นเราปรับแบบรูปแบบของ B เนี่ยอาจจะเป็นดิดมาตรงนี้แล้วก็ดึงกลับก็ได้เนี่ยตัวนี้เลยเป็นแนวรับที่น่าสนใจในเบื้องต้น สองหมื่นห้าพันสี่ร้อย ถึง สองหมื่นห้าพันแปดร้อย ถ้าหลุดตรงนี้ลงมา แนวรับถัดมาอาจจะเข้าสู่ สี่ อาจจะจบตรงนี้แล้วเข้าสู่เวฟห้าของสามย่อยได้ก็คืออาจจะมาตรงนี้ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย ถึง สองหมื่นสี่พันแปดร้อย แล้วก็แนวรับลึกๆเลยก็คือ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย เพราะฉะนั้น โซนแนวรับตรงนี้จะมีความน่าสนใจสำหรับใครที่มองว่าเวฟสามมันจะจบตรงนี้อาจจะเล่นรอบเวฟสี่ รอบ rebound แรงๆอีกสักรอบหนึ่งชุดนี้ผมมองว่ามีโอกาสโซนเนี้ยน่าสนใจนะถ้าเกิดใครรับเนี่ยหน้าหน้าตรงนี้น่าสนใจส่วนหน้า sell นะถ้าราคาขึ้นมาตรงโซนนี้เลย ชุดนี้อาจจะเป็นการจบของคลื่นสี่ก็ได้สั้นๆนะก็คือ สองหมื่นหกพันแปดร้อย ถึง สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อย โดยประมาณนะครับแต่อย่างที่ผมบอกระวัง สามจบตรงนี้ด้วยแล้วอาจจะดีดแรงๆไปหาเป้าโซนด้านบนได้เลยกรณีที่จบแรงๆเนี่ยอาจจะมาถึงโซนระยะกลางถึงโซนระยะปลายอันนี้อย่างที่ผมบอกว่าหน้า sell ต้องระวังเพราะราคามาถึงได้ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ถึง สองหมื่นแปดพัน ก็มาได้นะครับถ้ามันจบ แล้วถ้ามันเป็นสี่ใหญ่เนี่ยมันมาถึงตรงนี้ก็ยังได้หรืออาจจะไปถึงตรงนี้ก็ยังได้นะครับแต่ส่วนตัวมองว่าถ้าเป็นการรักษาภาพในการลงเนี่ยเต็มที่ไม่น่า เกินโซนแนวรับระยะกลางแนวต้านระยะกลางตรงนี้แนวต้านที่แข็งจะเป็นตรงนี้ ขึ้นมาทดสอบยังไงคิดว่าน่าจะมีการย่อหรือพักตัวแน่ๆตรงนี้สั้นๆอย่างน้อยนะครับใครจะดัก scalping เนี่ยตรงนี้น่าสนใจ กับตรงนี้ลุ้นในการปรับตัวลงต่อของคลื่นห้า ประมาณนี้ของตัว Bitcoin ก็หวังว่า เป็นไอเดียในการเทรดไม่มากก็น้อยสำหรับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านก็เช่นเคยกับใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านมากสวัสดีครับ